ทุกคนครับ ผมไปเดินเนปาล 20 วัน ผมเอาเป้ไปแค่ใบเดียวนะครับ เป้ใบนี้น้ำหนัก 4 กิโลนะครับ ของทั้งหมดในเป้ใบนี้นะครับ เป็นของที่จะทำให้ผมเอาชีวิตรอดอากาศหนาวที่เนปาลได้นะครับ ชิ้นแรกนะครับ base layer ผ้าขนแกะ merino wool นะครับ เราสามารถใส่ซ้ำได้นะครับ โดยที่เสื้อผ้าไม่เหม็นเลยนะครับ ผมใส่ 20 วันเลยครับตัวเนี้ยกลิ่นไม่มีเลยนะครับ base layer เราควรคำนึงถึงอะไรบ้างนะครับ ต้องแห้งไวนะครับ แล้วก็ดึงความชื้นออกจากร่างกายเราให้ได้ไวที่สุดนะครับ คนเราหนาวจากการที่ตัวเราเปียกนะครับ base layer นะครับ ถ้าแห้งไวตัวเราก็ไม่ชื้นครับ เราก็จะไม่หนาวนะครับ และพอตัวเราไม่ชื้น ร่างกายก็จะสร้างความร้อนครับ ไปสู่ชั้นต่อไปก็คือชั้น mid layer นะครับ ชั้นต่อมา mid layer นะครับ mid layer บางคนถามว่าเอาเป็น fleece หรือเอาเป็น down jacket ดีนะครับ ผมตอบได้เลยนะครับ เอาไปทั้งคู่ก็ได้นะครับ เพราะว่า fleece นะครับ ข้อดีคือดูแลง่ายไม่ต้องมาทะนุถนอมนะครับ แต่มันจะมีข้อแม้การใช้นิดนึงนะครับ เพราะว่า fleece เวลาเราใส่เราต้องเดินตลอดนะครับ ตอนที่ระหว่างเราเดินนะครับ ร่างกายจะสร้างความร้อนมาเรื่อยๆนะครับทำให้ตัวเราอุ่นครับ แต่เมื่อเราหยุดเดินเมื่อไหร่หรือพระอาทิตย์ตกดิน เราไปนั่ง enjoy ใน tea house ไม่มีแสงแดดนะครับ fleece เอาไม่อยู่นะครับ ที่เนปาลครับหนาวมากครับ จึงเป็นที่มาอีกชั้นหนึ่งนะครับ down jacket นะครับ แต่ของผมในมือผมเป็น synthetic นะครับ เป็นใยสังเคราะห์นะครับ ผมเป็นคนขี้เกียจดูแลนะครับ ตัวนี้ครับ อุ่นนะครับ แต่กลับกันนะครับ ตอนผมใส่เดินครับ ผมร้อนครับ ผมก็ต้องกลับสวิตช์มาใส่ fleece อีกรอบนึงนะครับ ทางนี้อยู่ที่ความหนาวของแต่ละคนนะครับหลังพระอาทิตย์ตกดินไปนะครับไอ้ตัวเนี้ยเอาอยู่นะครับ เรานั่งอยู่ใน tea house นะครับ แต่ fleece เอาไม่อยู่นะครับ mid layer นะครับ หลังจาก base layer ดึงความชื้นและความร้อนออกมานะครับ mid layer ก็จะทำหน้าที่บล็อกความร้อนให้วนอยู่ในร่างกายนะครับ คนเราจะหนาวก็ต่อเมื่อตัวเราเปียกนะครับ จึงต้องมี layer ที่ 3 นะครับ shell layer นะครับ layer ที่ 3 นี้นะครับ กันฝนกันน้ำกันลมนะครับ ตัวแปรที่จะทำให้เราหนาวก็คือลมครับ แล้วก็ฝนครับ ถ้าตัวเราเปียกทั้ง mid layer base layer ก็เอาไม่อยู่นะครับ เสื้อกันฝนเซเว่นกับเสื้อ shell ดีๆ แตกต่างกันยังไงนะครับเสื้อกันฝนเซเว่นใช้คำว่าเป็น waterproof นะครับ waterproof ก็คือน้ำเข้าไม่ได้ น้ำก็ออกไม่ได้นะครับ มันไม่ระบายอากาศนะครับ เราก็จะร้อนนะครับ ตัวนี้นะครับ Montbell Versalite นะครับ ของผมก็เห็นบางๆอย่างนี้ครับ แต่ว่าเป็น Gore-Tex นะครับ2 layer เท่านั้นนะครับ แต่ว่ากันลมได้ด้วยนะครับ พี่ๆ adapt ได้เลยนะครับ พี่ๆจะเอาตัวไหนไปก็ได้นะครับ ของผมจะระบายอากาศที่ 43,000 แล้วก็กันน้ำที่ 30,000 นะครับ เอาง่ายๆครับ อย่าให้ตัวเราเปียกก็พอนะครับ ตัวเลขระบายอากาศ 43,000 ผมใส่แล้วผมรู้สึกยังไง ลมไม่เข้า แห้งไวระบายอากาศไว ความชื้นในร่างกายถูกถ่ายเทได้ไวนะครับ ตัวผมไม่เปียกเลยนะครับ ตัวนี้ จริงๆ เริ่มจากผมเอาไปขี่มอเตอร์ไซค์มาครับ ขี่ 120 ลมไม่เข้าเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ มันบางแล้วมันก็ กันลมอยู่ด้วยนะครับ ด้วยความที่ผมเอาไปชุดเดียวนะครับ ตัวผมห้ามเปียกเลยนะครับ ผมก็เลยเอากางเกงกันฝนไปด้วยนะครับ ก็เป็นของ Montbell Versalite เหมือนกันครับ หนัก 90 กรัมครับ คุณสมบัติเหมือนตัวเสื้อเลยนะครับ ถัดมานะครับถุงเท้านะครับ ผม spare 2คู่นะครับ Dantop ตัวนี้ก็เป็นผ้าเมอริโน่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว lightweight นะครับ จะบางหน่อยครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว mid weight นะครับ จะหนาหน่อยครับ ใส่สลับกันนะครับ ถ้าตัวไหนเปียกผมก็จะสลับกันใส่นะครับ แป๊บเดียวมันก็แห้งแล้วนะครับ พวกนี้ แถมแกะเมอริโน่วูมันจะทำให้เราอุ่นด้วยนะครับ รองเท้านะครับ ผมใช้รองเท้า trail เดินนะครับ พี่ๆก็แนะนำให้ใช้รองเท้าที่กันน้ำนะครับ แต่ว่ารองเท้า trail นะครับ มันถูกดีไซน์ให้แห้งไวนะครับ การที่มันแห้งไว มันเปียกนะครับ แต่มันก็แห้งไวเช่นกันนะ เดินไปแป๊บเดียวมันก็แห้งนะครับ ที่นั่นเจอหินเยอะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ใส่แล้วก็ไม่ค่อยระบมครับ ของ Lone Peak Ultra นะครับ beanie นะครับไอตัวนี้สำคัญนะครับ มันหนาวถึงหัวเลยนะครับ Gaiter นะครับของ Decathlon Travel 500 นะครับ ผมใส่กันหินเข้าเฉยๆครับ ผมเคยไปเดินป่าไทยครับ เวลามันจะมีที่ที่เป็นฝุ่นนะครับ เราต้องมาถอดรองเท้าคอยเคาะเรื่อยๆนะครับอันนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ผ้า buff นะครับเมอริโน่อย่างนะครับเมอริโน่มันไม่เหม็นจริงๆครับ ผมใช้ของ Decathlon นะครับ ผ้า buff ผมบอกเลยครับสำคัญมากเลยนะครับ ช่วงที่เราขึ้นไปที่ระดับความสูง 4,000 ขึ้นไปนะครับ มันจะมีฝุ่นมีไอ พี่ๆในกลุ่มเขาจะบอกว่ามันเป็นโรคไอคุมบุนะครับ เราจะไอแห้งมากเลยนะครับ ให้เราหายใจผ่านผ้า buff นะครับ ป้องกันได้เยอะเลยนะครับ ตัวนี้เอาไปด้วยนะครับ ดีมากครับ แนะนำครับ เลกกิ้งนะครับ ผมใช้ Smartwool นะครับ ก็เป็นผ้าวูแล้วนะครับ มันไม่เหม็นจริงๆครับ ผมย้ำเลยครับ แต่บางทีผมไม่ได้ใส่ครับ มันอุ่นจนตูดเปียกครับ เปียกแบบว่า คนในทริปเดินตามหลังมาเขาบอกน้ำหกหรือเปล่าครับ มันอุ่นมากเลยนะครับ ได้ใส่แต่ตอนนอนครับ ตัวนี้ก็ร่างกายทั้งตัวเราอุ่น มันก็ทุกอย่างมันก็อุ่นไปหมดแล้วนอนหลับสบายเลยนะครับ Trekking Pole นะครับ ผมใช้ของ Decathlon นะครับ ตัวนี้เป็นคาร์บอนอยู่ในโซน trail นะครับ เบามากเลยนะครับ Trekking Pole จำเป็นนะครับ ในช่วงที่เราจะมีช่วงจังหวะไต่เชือกขึ้น uphill มันจะช่วย save ข้อเข่าเราได้นะครับ มันจะใช้แรงน้อยลงกว่าเดิมนะครับ จังหวะลงก็ลดอาการปวดเข่าได้ด้วยนะครับ ถุงมือนะครับ โอ้ในทริปผมใส่น้อยมากนะครับ เนื่องจากถ้าตัวเราอุ่นนะครับ ร่างกายมันจะทำให้ส่วนอื่นอุ่นตามไปด้วยนะครับ ก็เอาไปก็ดีนะครับ แต่ของผมไม่ค่อยได้ใช้นะผมใช้อีกตัวหนึ่งเป็นถุงมือ OR นะครับ กันแดดนะครับ crampon นะครับ เอาไว้เดินบนหิมะนะครับจำเป็นนะครับสำหรับใครที่ใส่รองเท้าเบอร์ 44 ขึ้นไปหรือ 45 นะครับ แนะนำให้สั่งจากจีนไปเลยนะครับ เพราะว่าที่นั่นที่เขาขายนะครับจะเป็น free size ความที่มัน free size ครับรองเท้าเบอร์ใหญ่ๆครับมันจะรัดเรามากเลยนะครับ ตัวนี้ช่วยในเรื่องของเดินบนน้ำแข็งนะครับจำเป็นมากเลยนะครับ ใครที่เท้าใหญ่นะครับเอาไปด้วยนะครับ สั่งจากที่ไทยไปเลยนะครับ ผมสั่งจากเว็บ AliExpress นะครับ เครื่องกรองน้ำนะครับ เอาไปสำคัญมากนะครับ เริ่มต้นจากลิตรละ 25 บาท 50 75 100 นะครับ ที่นั่นนะครับ หรือใครจะซื้อที่นั่นจะมียา Aqua Tab นะครับ ให้เราหยอดไปครึ่งเม็ดหรือเม็ดหนึ่งนะครับ รอเวลาครึ่งชั่วโมงนะเราจะก็สามารถดื่มน้ำได้เลยนะครับ แต่มันจะมีกลิ่นคลอรีนนะครับกลิ่นเหมือนคลอรีนครับ ถ้าใครเอาชัวร์เอานี่ไปก็ดีกว่านะครับ ถ้าใครกลัวกินไม่ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกของใช้ส่วนตัวนะครับ กรรไกรตัดเล็บเอาไปด้วยก็ดีนะครับ เพราะว่าเดินผมเดินตั้ง 20 วันนะครับ เล็บมันยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่มันจะยาวช้ากว่าที่ไทยนะครับ เพราะว่าที่นั่นไม่ค่อยมีโปรตีนเลยนะครับ ข้างบนนะครับ ก็ตัดนะครับ สำคัญมากนะครับ 20 วันเล็บเราต้องยาวอยู่แล้วครับ แล้วก็ของใช้ส่วนตัวนะครับ ก็เอาไปด้วยนะครับ ครีมกันแดดอะไรพวกนี้นะครับ ก็อันนี้ผมเป็นที่ฉีดก้นนะครับ หรือใครจะใช้เป็นทิชชู่ก็ได้นะครับ ผมใช้อันนี้ไปครับ ต่อกับขวดน้ำนะครับ แล้วก็ฉีดขึ้นมานะครับ แล้วก็เรื่องของใช้ส่วนตัวนะครับ แล้วแต่พี่ๆเลยนะครับ ผมเอาไปน้อยครับ เพราะว่าของใช้ส่วนตัวหรืออะไรพวกเนี้ยผมเอาไปไม่เยอะ ที่นั่นเขาไม่ให้อาบน้ำอยู่แล้วครับ เพราะว่าเขากลัวเราจะเป็นโรค AMS นะครับที่นั่นนะครับ หลังจากนัมเชบาซ่านะครับ ผมก็เลยทำการบ้านเดียวกันว่า เน้นไปอาบน้ำก่อนวันเดินกับเน้นอาบตอนก่อนบินกลับที่ไทยนะครับ power bank 20,000 แอมป์นะครับ แล้วก็ fast charge ครับทำไมผมเอา fast charge ไป เพราะว่าเราจะเป็นการชาร์จรวมนะครับ ถ้าเราไม่อยากเสียเวลาหรือไม่อยากให้ของหายนะครับ fast charge 65 วัตต์ 2 ชั่วโมงเต็มนะครับ 20,000 แอมป์แต่จริงๆ เรื่องการใช้มือถือไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ เพราะว่าหลังจากนัมเชบาซ่าหรือวันที่2หรือ3ของการเดินนะครับ ความสูง 3,000 ขึ้นไปครับ เน็ตเล่นไม่ค่อยได้นะครับ ซื้อ Wi-Fi ตามที่พักคุ้มกว่ามากเลยนะครับ First Aid Kit ก็ทั่วไปนะครับ อุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ ยาประจำตัวอะไรก็เอาไปด้วยนะครับ อันนี้ food bag นะครับ อันนี้จะเป็นถุงใส่อาหารนะครับ อาหารที่เรากินนะครับ ผมไม่ได้ใช้ Energy Gel นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะกินต่อเมื่อตอนที่ผมหิวนะครับ กินเมื่อหิวเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นพวก snack พวกคุกกี้อะไรพวกนี้นะครับ ส่วน part ที่โหดๆทุกๆ 1 ชั่วโมงผมจะเติม 200 แคลอรี่นะครับสำคัญมากนะครับ ตอนแรกผมเอาไปแล้ว พวกหม้อต้มนะครับ แต่ผมก็เอาออกมา ก็น้ำร้อนที่นั่นนะครับ ถ้ายิ่งความสูง 5,000 นะครับ ผมโดนเหยือกละ200-300 นะครับ แค่น้ำร้อนอย่างเดียวอะจบทริปมาผมโดน 2-3,000 เลยนะครับ น้ำร้อนน้ำอุ่นนะครับ เวลาเราไอเราต้องกินนะครับ เอาไปด้วยกันนะครับ ใครจะเอาอุปกรณ์จุดเตา ไปต้มน้ำร้อนกินผมว่าคุ้มครับ อันนี้ก็จะเป็นเป้นะครับ อันนี้ของ KS Ultralight นะครับ เป็นผ้า X-Pack นะครับ เหนียวนะครับผ้านี้ อันนี้ pack liner นะครับ ก็ เอาไว้ใส่ของที่เราไม่อยากให้เปียกนะครับ แต่จริงๆเป้ก็กันน้ำในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ด้วยความที่ผมเอาเป้ไปใบเดียวนะครับไอตัวนี้ก็จะเป็น adapt เอาไปคุมเป้แล้วโหลดใต้เครื่องได้เลยนะครับ C-Pack Dry Bag นะครับ อย่างที่บอกนะครับทริปนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือร่างกายนะครับ แล้วก็ตัวเราก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวเราอุ่นที่สุดนะครับ ร่างกายเตรียมความพร้อมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำ part แยกออกมาสิ่งที่เราต้องเจอนะครับ การหลีกเลี่ยงอาการ AMS นะครับ แว่นกันแดดนะครับ ที่นั่นหิมะสีขาวนะครับ จะเป็นกระจกสะท้อนแสงแดดกันแดดนะครับ ช่วยให้เราไม่แสบตานะครับ ผมเคยถอดออกมารอบหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับสว่างจ้าเลยครับออกเก็บความเย็นก็ควรเอาติดไปด้วยนะครับ เราต้องระหว่างวันเราควรจะจิบน้ำอุ่นให้ได้ลิตรหนึ่งครับ แล้วก็น้ำอุณหภูมิปกติสัก 3-4 ลิตรก็ได้นะครับ